Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wat-tin waz-zaitun wa turi sinin wa hadzal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sadaqallahul azim. Jadi ayat ini Allah Subhanahu wa taala bersumpah dengan buah tin, ลูก ตีน วัตตีนวะไซตุนลูกมะเดื่อ วะไซตูนแล้วก็ลูกมะกอกอัลลอฮ์bersumpah อัลลอฮ์ได้สาบานกับลูก มะเดื่อแล้วก็ลูก มะกอก วะตูริซีนีนและอัลลอฮ์ก็ได้ สาบานกับ ภูเขา ตูรซีเนนที่ท่านนบีมูซา นะครับ ได้ไป ทำการอิบาดะห์แล้วก็พบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น วะฮาดัลบะลดิลอามีนแล้วก็เช่นกันอัลลอฮ์ตะอาลาก็ได้สาบานกับฮาดัลบะลด ที่เต็มไปด้วยความ สงบนะก็คือ เมือง มักกะฮ์ นะครับ หลังจากนั้นอัลลอฮ์บอกว่า ละกอดคอละกัลอินซานะมิน ละกอดคอละกัลอินซานะมินอะห์ซะนิตักวีม ละกอดคอละกนัลอินซานะฟีอะห์ซะนิตักวีมแท้จริงแล้วคอลักนะข้า iaitu Allah Subhanahu Wa Taala telah menciptakan manusia itu ahsan taqwim, dengan sebaik-baik ya, kejadian penciptaan. Alhamdulillah Allah Taala ได้ทรงสร้างมนุษย์โดยวิธีการที่ดีที่สุดหลังจากที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สาบานกับลูกมะเดื่อลูกตีนแล้วก็ภูเขาตูร นะครับแล้วก็กับเมือง มักกะฮ์และนะอัลลอฮฺตะอาลาบอกสิ่งที่ปกติแล้วสิ่งที่สำคัญจะมาหลังจากของการ สาบานสุมปะ อัลลอฮฺบอกลากอดคอลักนัลอินซานะฟีอะห์ซะนิตักวีมแท้จริงแล้วข้า น่าจะถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา telah menjadikan manusia Allah menciptakan Allah ได้สร้างมนุษย์อัห์ซะนิตักวีม ด้วยวิธีการที่ดีที่สุด นะครับถ้าดูนั้นอะห์ลิมุฟัสซิรีนไอ้ซาฮิรันวะบาตินันถ้าดูนักอธิบายบอกว่าวิธีการการสร้างที่ดีที่สุดโดยที่เป็นซาฮิรันมนุษย์เป็นโครงสร้างของมนุษย์ที่ดีทางร่างกาย โครงสร้างตั้งแต่หัวจรด เท้าอะไรต่างๆเหล่านี้ ก็เช่นกันในเรื่องของ บาตินันสิ่งที่อยู่ภายในในเรื่องของสติปัญญาในเรื่องของจิตวิญญาณ นะครับสิ่งเหล่านี้ ในกระบวนการสมัยใหม่เขาว่า modal insan ทุนมนุษย์ นั้นทุนในการสร้างองค์กรทุนในการสร้างบริษัทหรือทุนในการสร้างความเจริญต่างๆมีสองทุนด้วยกัน ทุนที่เป็นมาดียะห์ทุนที่เป็นเงินที่สามารถสัมผัสได้ที่ ซื้อได้ต่างๆเหล่านี้แต่ส่วนใหญ่เราจะลืมทุนที่เป็น modal insan Bagaimana kita pemodalan insan ini sebanyak mungkin kita untuk nak memajukan organisasi kita, badan-badan kita. Ini เป็นประเด็นที่เราจะต้องคิดบางคนรู้สึกท้อแท้ องค์กรนั้นไม่มีตังค์องค์กรเรา ไม่ได้รวยเหมือนกับองค์กรอื่นแต่เราลืมเสียว่าเราได้ลืมไปว่าเรามีหัวหน้าที่ดีซึ่งเป็นต้นทุน ในเรื่องของ modal insan เรามีเพื่อนที่ดีเรามีลูกน้องที่ดีเรามี ถ้ามหาลัยของเรามีสมาชิกที่เป็นฮะละกะตุลกุรอานที่ดีที่สามารถที่จะให้การตักเตือนซึ่งกันและกันทุกๆสัปดาห์ในวันจันทร์ 10 โมงถึงเที่ยงอะไรต่างๆเหล่านี้เป็น modal insan ที่เราในฐานะที่เป็นมุสลิมไม่ควรที่จะลืมในสิ่งนี้อินชาอัลลอฮ์นะครับถ้าเรา ยึดแล้วก็เป็นผู้ที่สามารถใช้ modal insan ถ้าเป็นผู้ที่ใต้บังคับบัญชาก็เรามีผู้บังคับบัญชาที่ดีที่เกรงกลัวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าเราเป็นผู้ บังคับบัญชาเราก็มีลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาที่เกรงกลัวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีเพื่อน ทำงานสมาชิกอะไรที่เกรงกลัวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินชาอัลลอฮ์เราก็สามารถที่จะใช้ในเรื่องของอัลลอฮ์ตะอาลาทรงสร้างมนุษย์ ที่ดีในเรื่องของสรีระทาง ร่างกายภายนอกแล้วก็ที่ดีในเรื่องของสิ่งที่เป็นบาตินัน ซึ่งที่เราคาดหวังมากที่สุดคือในเรื่อง ของการตักวาณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นวันนี้ขอฝากในเรื่องของพี่น้องของ มหาลัยฟาฏอนีลูกโลกนักศึกษาทั้งหลายเราจงภูมิใจว่าเราอยู่ใน มหาวิทยาลัยที่มี modal insan ที่มีทุนทรัพยากรมนุษย์ทรัพยากรบุคคลที่ดีที่พร้อมที่จะให้การนาซีฮะห์ซึ่งกันและกันให้ทำงานซึ่งกันและกันอะไรต่างๆเหล่านี้และเราจะพาองค์กรของเราสู่ความอะไรนะเจริญแล้วก็ประสบความสำเร็จบนโลกนี้และก็โลกหน้านะครับร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะฮ์วะกินาอะซาบันนารวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์